สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน อันนี้ก็เป็นอีกคลิปต่อจากคลิปวังหันเนาะพี่น้อง ต่อไปนี่เฮาก็มาเก็บอันนี้พี่น้องบัดนี้ มาเก็บนี่ลูกมะยมฝรั่งนะคะ นี่ โอ้ มะยมฝรั่งลูกสวยๆ งามๆ เลย
ลูกสวยๆ
นี่ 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 ซิมสัน เออ yeah pick one, two, three, yeah.
โอ้
Yes นั่นแหละ เออ That underneath.
Z, don't put in the YouTube what I steal.
<laughs> No. โอ้
Video proof.
เออ โอ้ <laughs> ขี้แตก again. โอ้ พุ่นนะ พี่นา พี่นา อยู่ข้างล่างพุ่นนะ
โอ้ย
แซ่บไหม แซ่บ เออ black. Hurt you. Get hurt. Yeah, get hurt you.
Come much.
Yeah. Look underneath.
They have the good black.
Yeah. สาวไทยกับสาวเวียดนามเห็นผลไม้ทางเมืองนอกบ่ได้ หาเก็บกินไปเบิด
They have a lot.
เออ ลูกมันใหญ่ดีเนาะพี่วันเนาะ เนี่ยละลูกที่เขาขายนำตลาดพุ้นน่ะ
ผู้อื่นเขารู้เขาสิว่าผัวเลี้ยงบ่ดีเลย เก็บหมากไม้ป่ากินนี่
ผัวเลี้ยงบ่ดีแล้ว จั่งค่อยได้มาหาเก็บนำข้างทางสิ
เลี้ยงบ่ดียังว่า
เออ อ้วนตุ้ย หาเสื้อผ้าใส่ก็บ่ได้แล้ว You want pick apple?
Small one.
Small apple. A lot เนาะ ซิมซัน look.
Yeah, but
A lot. Big. บ่ได้ซอยหมู่เด้อ บ่มีถุงมือพี่น้อง
มีหนาม
มันมีหนามไหม มันต้องใส่ถุงมือ นี่ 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 พี่วัน นี่
บางลูกมันไม่สวยนะเห็นไหมเนี่ย
ใช่ เราต้องเลือกเอา
ให้เลือกเอาลูกสวยๆ
เลือกเอาลูกสวยๆ เนี่ย อันเนี้ยสวยอยู่เนี่ย นี่ น่ะ น่ะ ข้างล่างข้างในอีกนะพี่วัน เออ นั่นแหละ เปิดอย่างนั้นเอา เออ เราต้องเปิดหาเลือกอย่างนั้นเอา
ย่านถุงขาดมันเกาะ
เอาวางก่อนก็ได้ ถุงไหม เอาถุงวางไว้ก่อน ซิมซันเราได้แอปเปิลแล้วพุ้น เราเก็บแอปเปิลแล้วพุ้น เนี่ย วันนั้นพวกจีพากันมาขุดเอาไปปลูกพี่วัน <laughs> มันจะดับแนวย้อนพวกข่อยกับซิมซันนี่แหละเนาะ ซิมซันเนาะ We gotta take to grow up in your garden เนาะ <laughs> <laughs> มันสิดับแนวก็ย้อนพวกข่อยกับซิมสันพากันแม่นนั่น <laughs> เออ
Oh, you white hard work.
I and Z, huh? Very hard work like this.
เออ
And go and you can go over.
แมน ถอนออกยากยากพวกหนูจนเจ็บมือไปหมด พี่วันนี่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 สวยสวยน่ะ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 เปิดเอาเออสวยสวยไม่ข้างล่างอีก เออนั่นอันนั้นด้วย แต่ข้างล่างอีก นี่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 นั่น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 น่ะเยอะแยะพี่วันเออ เอาลูกงามๆเอานี่ออกนี่บอกเอา
มันไปเลือกเอาอยู่บ้าน
พุ่นน่ะ เออพุ่นน่ะน่ะโอ้
คือให้ไหม
สวยๆเลย เอามาบังข่อยเบิด <laughs> ข่อยก็อยากถ่ายอยู่เด้โอ้ยแม่งแม่งแม่งเอ้าเฮียกระเป๋าเฮียอีกแล้วว่างกระเป๋าก่อน
ว่าสิไปแล้วนะ
เนาะ
หอบกระเป๋าว่าสิหนีแล้วนะ
เออหนีหนีไผหนีผัว <laughs> หรือว่าหนีพวกข่อยกับซิมสัน
หนีป่านี่ล่ะ
หนีป่านั่นละหนีพวกข่อยกับซิมสันเพื่อสิไม่ได้มาป่าอีก
ว่ามันหมดแล้วเนาะ
เออมันบ่เบิดได้นี่
เพราะหน่วยมันบ่งามเนาะฟัง
เอออ่ะผีถุงผีถุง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 
You put that outside with the water.
ถุงถุง
ดีนะคุณก้านเอาถุงมือมานำ
เออ
เหมือนรู้งานเลย
ไม่มันเป็นหนามอยู่แล้วไงมันหมนเข้าไปแล้วคุณเออ ได้ไหม
Lucky you go lucky you คุณจ้า Lucky you go that one
Yeah.
Fun.
I always have one. I always bring it. Just get cold.
อืมเอาอีกไหมยุเปิดนี่พี่ว่านเปิดขึ้นนี่เขียวคึมลืมเลยนี่มันปากมือเจ้า
ปาก
เออนี่เด้พี่ว่านนี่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 หน่วยบักไงนี่นี่นี่หน่วยบักไงนี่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 นั่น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 หน่วยบักไงพุ่นน่ะงามงามพุ่นน่ะเออนั่นละนั่นนั่นเห็นบ่นั่นน่ะนั่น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 เออนี่นี่บ่เออเนี่ยนั่นน่ะบ่อันทึ่งๆอีกทึ่งๆทึ่งๆทึ่งๆเออนั่นละเออนั่นน่ะนั่นน่ะทึ่งๆทึ่งๆทึ่งๆ
คนเตี้ยกันดิ
นี่นี่นี่ทึ่งๆนี่
เอาละเอาละ
มันงาม
We the steal.
ลาว
Don't too loud.
เงียบๆไว้
เออ นั่นละ นั่นละ เออ นั่นละ เออ
จุดประสงค์
เขาสิฮู้แม่นบ่
เออ
เขาสิฮู้ว่าเฮามาหยังวะเต้ อย่าเสียงดัง อย่าเสียง อุ้ย พี่วัน พี่วัน อุ้ย นู่น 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 สวยๆ เลยพี่วัน อุ้ย นี่ นี่ เออ นี่ นี่ อันนึง นี่ อันนึง นี่ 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 นี่
เอาละ เอาละ
อุ้ย เออ นู่นน่ะ เออ นั่นน่ะ เออ เปิด เปิด เอา พูดเอา นั่นน่ะ พี่วัน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ โอ้ย ตื่นเต้นแฮงเนอะ
Oh, we have a lot in here.
Yeah. Yeah, we got a lot. You see? Yeah. นั่น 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 พี่วัน นั่นน่ะ นั่น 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 เก็บ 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 พอแล้วเหรอ อุตส่าห์
Chestnuts.
Chestnut. You can, what is it? Flower?
No, the cherry.
อ่า เชอร์รี่ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิหาว่าเฮามาลักเอา <laughs> เพิ่นได้หลายเติบเด้อพุ่นน่ะ อันนี้แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ล อันนี้แหละ นี่บักยม บักยมเฮาเนาะ มีแต่หน่วยงามๆ เนาะพี่วันเนาะพุ่นน่ะ อ่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ เจ๋ง